ขอโอกาสครับโยมถามอีกนิดนึงค่ะคือการนั่งสมาธิในพระสูตรก็มีบอกอยู่แล้วแต่ว่าการเดินจงกรมนี่มีบอกไหมคะ มันเราเดินไปแล้วจะหันซ้ายหันขวาก็ตามสบายของเราอย่างนั้นใช่ไหมคะไม่ได้บอกก็ต้องหมุนทางขวาหมุนไปทางซ้ายก็ไม่ได้บอก
ไม่ได้มีบอก ก็คือที่พระองค์ตรัสไว้ในชาคริยานุโยค หลังฉันแล้วให้เธอเดินนั่งไปจนสิ้นยามแรกแห่งราตรีนะ ทำจิตให้ปราศจากอาวรณียธรรม ก็คือดูแล้วว่าขณะที่เรานั่งหรือเดินอยู่เนี่ยนิวรณ์ห้ามีหรือเปล่า ไม่ต้องไปเพ่งว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือหมุนซ้ายหมุนขวาไม่เกี่ยวไปดูจิตว่าขณะนั้นน่ะมีนิวรณ์ห้าไหม อันนี้คือสำคัญที่สุด ไม่จำเป็นว่าต้องเดินช้าเดินเร็วไม่มีบอก ประเด็นสำคัญคือต้องดูจิตว่าตอนนั้นมีนิวรณ์ห้าอยู่หรือเปล่า นึกถึงกามอยู่ไหมพยาบาทไหม มีความหดหู่ท้อแท้อยู่ไหม ฟุ้งซ่านรำคาญไหมแล้วก็วิจิกิจฉาลังเลสงสัยอยู่ไหม นั่งอีกก็ไม่มีบอกว่า มือขวาทับซ้ายซ้ายทับขวา นั่งท่าไหนพระองค์แค่บอกว่านั่งคุกขาเข้ามาโดยรอบแค่นั้นเอง ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า สำคัญคือต้องดูจิตจิตนี้ต้องปราศจากนิวรณ์ห้า
ขอโอกาสค่ะ สมมุติว่าเราเดินอยู่บ้าน แต่เราเดินเราก็รู้พอเราย่างก้าวปั๊บเนี่ยจิตเราจะอยู่ที่เท้าก้าวเลย แต่ณเวลานั้นเราไม่ได้ไปเดินจงกรมนะคะ แต่เดินทั่วไปเนี่ยเดินทำงานหรือเดินอะไรแล้วแต่อยู่ในบ้านเนี่ย แต่จิตเรารู้กับการย่างก้าวไป ค่ะ แล้วก็ อย่างเราเห็นจิตอะ เราไม่ได้นั่งสมาธินะคะ เราทำงานหรืออะไรเงี้ยหรือจะทำอะไรอยู่แต่เรารู้ว่าเวลาเนี้ยเราเกิดเวทนาเนี่ย เรารู้ แล้วเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปสัญญา เราก็รู้ว่าอ้าวนี่มันไปสัญญาแล้ว แต่ณเวลานั้นเราไม่ได้มานั่งสมาธิอยู่ แต่เรารู้ตัวแบบนั้นอยู่
ได้ ก็เป็นการเจริญสติปัฏฐานสี่ ตรงนี้แหละคือการภาวนาแล้ว
แล้วก็ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเป็นที่อยู่ของจิต
นั่นแหละ คือที่เที่ยวของจิตที่เที่ยวของอริยะ
อ๋อ ที่เที่ยวของจิต ค่ะ
เป็นวิสัยของบิดา แต่ถ้าที่เที่ยวของปุถุชนเขาจะชอบไปเที่ยว
อ๋อเขาจะไปนึกเรื่องกามเรื่องอะไรอย่างนั้นอ๋อ
เขาไปเที่ยวสถานที่นั้นสถานที่นี้อันนี้คือที่เที่ยวของปุถุชน
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่เที่ยวของอริยะเขาจะเที่ยวไปในสี่ที่นี้ก็คือกายเวทนาจิตธรรม อันนี้คือที่เที่ยวของจิต
ค่ะ
มันก็เป็นการเนคขมะด้วยเนคขมะคือออกจากกาม ขณะนั้นเราไม่ได้นึกถึงเรื่องทางโลกใช่ไหมมันก็อยู่ตรงเนี้ยอยู่กับการทำกิจกรรมของเราสติอธิษฐานการงาน องค์ก็เรียกว่ามีสติแล้วไง สติอยู่กับการงานนั้นๆน่ะที่เราทำอยู่
ขอโอกาสค่ะ ก็อย่างที่เรามาทำบุญทำทานแล้วเราก็มานั่งฟังธรรม เราสติอยู่ตรงนี้
ก็ได้ ก็อย่างที่องค์ตรัสไว้นิวรณ์ห้าดับเพราะฟังธรรม ภิกขุทั้งหลายสมัยใดอริยสาวกตั้งใจใส่ใจ รวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมดเงี่ยโสตลงฟังธรรม สมัยนั้นนิวรณ์ห้าย่อมไม่มีแก่เธอ โพชฌงค์เจ็ดย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ มันเหมือนกับเรานั่งรู้ลมอ่ะตอนเนี้ย โยมสุขกำลังเอาวิญญาณหรือจิตมาอยู่ที่หู ฟังธรรมะอยู่ เนี่ยมันไม่ได้ออกไปไหนไง มันก็เลยออกจากกามโดยปริยาย เพราะมันไม่ได้นึกถึงเรื่องทางโลกเรื่องกาม เนี่ยแค่โยมตั้งใจฟังแค่นี้พระเจ้าบอกนิวรณ์ห้าดับ แล้วนิวรณ์ห้าเนี่ยเป็นอาหารของอวิชชา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายนะเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เนี่ยไล่มาสายปฏิจจสมุปบาท นิวรณ์ห้าเนี่ยมันเป็นอาหารที่จะคอยป้อนให้เกิดอวิชชาขึ้นมาคือความไม่รู้ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของเรา ทรัพย์สินเงินทองญาติพี่น้องลูกหลานเราก็ไม่ใช่ของเรา เนี่ยคืออานิสงส์ของการฟังธรรม คือนิวรณ์ห้ามันจะดับ แต่ไม่รู้ว่ามันหมดไปเท่าไหร่รู้ว่ามันหมดไปแล้วกัน ถ้าโยมขยันฟัง ตั้งใจฟังใส่ใจฟังเนี่ย นิวรณ์ห้ามันก็ดับไปเรื่อยๆ